ค้าก่อนเลยอย่าพูดอย่างนั้นหล่ะนะขอร้อง
ลดให้อีกต่างหาก
นั่นเห็นไหมแม่ค้าใจดีด้วยขอบคุณครับพี่
แล้วมันเก่าแล้วเพื่อนจะช่างผันพื้นเลยเหมือนคนโบราณเขาเลี้ยงอยู่เนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ต่อไปก็ต้องมีหมูนอกอย่างเดียวเลย แก่มีห้า ว่าของพี่ออย 220ถึงสิ้นเดือนไหมป๋า
อืม ใช่
ยังค่ะ
น้องเจน
ทานตะวัน
ไม่มีหรอ
ไม่มี
นี่ ของน้องเจนนะอะไรบ้าง
พี่อะไรนี่
ใช่พี่ไหม ดีว่าดองเรือโย ไม่ไหว
อืม
เอาเดี๋ยวค่อยบอกนะบอลเอาน้ำใส่
หมูขึ้นเหล่าช่วงนี้แต่ว่าร้านค้าไม่ขึ้นที
ขวดให้น้อง หมูเป็นขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไรยังได้อยู่
หมูเป็นขึ้นแต่ว่ายังขายราคาเดิม
ขายของไม่ได้การสัญจรอ้อมประเทศอ้อมโลก
ฮะ เอาอาบน้ำให้น้องไงแล้วก็แต่ง อาบน้ำให้น้องเดี๋ยวนะบอลไปรับ ชัดเจนจะไปเดี๋ยว
งั้นเหรอ กระดูกอะไรอะ
กระดูกสันหลัง 160
กระดูก 160
ครับผม
แดงล้วนอะไรครับเนื้อแดงล้วน
แดงล้วน 108ครับผม
108ปรับขึ้นเท่าไหร่พี่
ไม่ราคานี้อยู่นะแต่ว่าไอ้ราคาหมูเป็นแล้วมันขึ้นเราก็แบกขึ้นมาอีกหน่อยพ่อค้าแบกขึ้นมานิดนึง
อ๋อ คือสรุปว่าราคาหมูเป็นนี่ขึ้นหมูหน้าฟาร์ม
ใช่ใช่ ใช่ใช่หน้าฟาร์ม
ขึ้นมาเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ4 บาทนะ
4 บาทต่อกิโล
ใช่
แต่ว่าเรายังคงขายราคาเดิม
แต่คือขายราคาเดิมนี่ก็ยังได้ยังโอเคอยู่
อ๋อก็คือว่า ไม่อยากจะโยนภาระให้
เพราะว่า ใช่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 มันก็ขึ้นแบบแต่ถ้าขึ้นเป็น10 บาทนี้ก็ต้องขึ้นอีก
ถ้า4 บาทยังยอมแบกภาระ
ได้ได้ครับก็คือหั่นกำไรออกไปนิดนึง
อืม
หั่นกำไรออก
หมูหน้าฟาร์มมาเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้
80เท่าไหร่แล้วนี่84แถวนั้นแหละ80 กว่า
อืม แล้วที่ขายตรงนี้ก็ราคาเนี่ยเนาะ
ได้ครับ